สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูภาวิดานะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดกันนะคะก่อนอื่นที่จะเรียนมาตราตัวสะกดกันคุณครูขอทบทวนความรู้เดิมของนักเรียนหน่อยนะคะมาตราตัวสะกดมีกี่มาตราคะ มีทั้งหมดกี่มาตราคะอ่าถ้าคุณครูบอกว่ารวมแม่กอกาด้วยมีทั้งหมดกี่มาตราคะเก้ามาตราใช่ไหมคะอ่าทีนี้ เรามาดูกันทีละ มาตรานะคะว่ามีอะไรบ้างก่อนอื่นนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนอ่านบทร้อยกรองก่อนนะคะบทร้อยกรองอานุภาพเสียงปี่ของพระอภัยมณีแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยสังเกตคำที่เป็นสีม่วงนะคะพร้อมหรือยังคะนักเรียนอ่ะอ่านตามคุณครูนะคะ อานุภาพเสียงปี่ของพระอภัยมณีอ่านพร้อมๆกันนะคะวิเวกหวีดกรีดเสียงสำเนียงสนั่น คนขยันยืนขึงตะลึงหลง ให้วิววาบซาบซวงต่างง่วงงง ลืมนั่นรงรบสู้เงี่ยหูฟัง พระโหยหวนครวญเพลงวังเวงจิต ให้คนคิดถึงถิ่นถวิลหวัง ว่าจากเรือนเหมือนนกมาจากรัง อยู่ข้างหลังก็จะแลชะแง้คอยนะคะอันนี้มาเป็น บทประพันธ์บทร้อยกรองของ สุนทรภู่นะคะในเรื่องของพระอภัยมณีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะให้นักเรียน ดูคำที่เป็นสี ทึบนะคะสีม่วงนะคะมีคำว่ากรีด วิวลืมรบครวญวังเวงนกคอยคำเหล่านี้นะคะเป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดต่างกัน นะคะ ในมาตราตัวสะกดต่างกันทีนี้ เราก็จะมาดูว่าตัวสะกดคืออะไรกันบ้างนะคะตัวสะกดก็คือคำ ก็คือพยัญชนะที่ประสมอยู่ข้างหลังสระ ประสมอยู่ข้างหลังสระนะคะและออกเสียงรวมกับสระมีแปดมาตราด้วยกันนะคะได้แก่มาตรากง กลมเกยเกลเป็นมาตราตัวสะกดที่มีพยัญชนะเป็นทั้งตัวสะกดตัวเดียวและ มาตรากกกดกลกบเป็นมาตราตัวสะกดที่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดหลายตัว นะคะ ย้ำนะคะมาตรากงกลมเกย นะคะเกล นะคะ กงกลมเกยเกลนะคะเป็นมาตราตัวสะกด ที่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้นถ้าแม่กงก็คือตัวอะไรคะนักเรียน งองูแม่กลมก็คือมอม้าแม่เกยก็คือ ยอยักษ์แม่เกลก็คือ วอแหวนนะคะส่วนมาตราอื่นนะคะ เช่นแม่กก แม่กด แม่กล แล้วก็แม่กบนะคะ มีมาตราสะกดที่มีพยัญชนะเป็น หลายตัวมากเลยนะคะ มีตัวสะกดหลายตัวมากเลยนะคะ ส่วนคำที่ไม่มีตัวสะกดเนี่ยเราก็จัดให้อยู่ในมาตรากอกานะคะ เราเรียกว่ามาตรากอกานะคะ อ่ะ เรามาดูภาพมาดูคำนะคะคำในมาตราตัวสะกด ที่มีตัวสะกดตัวเดียว เมื่อกี้ที่คุณครูบอกไว้ใช่ไหมคะอ่ามาตรากงก็มีตัวอะไรสะกดคะนักเรียน กอไก่ไหมคะ หรือ นอหนูไหมคะ ใช่นะคะ ถ้ามาตรากงก็คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดเท่านั้น จำให้ดีนะคะ มาตรากงอ่านออกเสียงว่ากงนะคะ มีงองูเป็นตัวสะกดอ่ะอย่างรูปภาพนี้ เขาเรียกว่าห่วงยางนะคะ เห็นตัวอักษรสีแดงไหมคะ อ่านี่คือตัวสะกดทั้งสองตัวเลยนะคะ อ่านว่าห่วงยาง รูปภาพนี้ก็คือกางเกงนะคะ กางเกงนะคะ รูปภาพนี้ก็คือโขลงช้างนะคะ โขลงช้างนะคะ ก็คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูคำในมาตราตัวสะกด นะคะ ในมาตรากลม มาตรากลมตัวอะไรสะกดคะนักเรียนนี่ไงคะ อ่ามอม้าสะกดนะคะ เช่นตามภาพนี้นะคะคือคือคำว่าสามเหลี่ยม ภาพทุเรียนก็คือน้ำแหลม ภาพนี้ก็คือกุ้ง ก้ามกราม ก้ามกรามที่นี้ก็คือกุ้งเท่านั้น นะคะ มาดูถัดไป นะคะ คำที่มีมาตราตัวสะกดตัวเดียวนะคะ ก็คือแม่เกย นะคะ ก็คือยอยักษ์สะกดนั่นเอง ในภาพนี้ก็คือตุ้ยตุยก็คือว่าวนั่นเองนะคะว่าวลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าตุ้ยตุยนะคะะมาดูบ้านส่วนของตรงนี้เขาเรียกว่าที่ อ่าออกมาจากตัวบ้านนะคะก็คือชาย คา นะคะชายคา ภาพนี้ก็คือมวย ไทยมวย ไทยนะคะก็คือมียอยักษ์เป็นตัว สะกด นะคะต่อไปอีกแม่หนึ่งอีกมาตราหนึ่งนะคะที่ตัวสะกดมีตัวเดียวก็คือมาตราเกยนะคะ มาตราเกยนะคะมีวอแหวนเป็นตัวสะกด แต่ภาพนี้ก็คือเคี้ยวขะจีคำว่าเคี้ยวนะคะวอสะกด ภาพต่อไปคดเคี้ยวคดเคี้ยวคำว่าเคี้ยวนะคะวอแหวนแม่เกอเป็นตัวสะกด คำนี้นะคะคือจันเสี้ยวคำว่าเสี้ยวนะคะเสี้ยวก็คือวอแหวนเป็นตัวสะกดยากไหมคะนักเรียนไม่ยากนะคะทีนี้คุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะเรื่องมาตราตัวสะกด นะคะให้นักเรียนเนี่ย ยกตัวอย่างนะคะคำที่อยู่ในมาตรา สะกดแม่กง แม่กมแม่เกยแม่เกอนะคะ มาคนละห้าคำพร้อมกับแต่งประโยคนะคะคนละห้าคำเช่นคำว่ากางเกง แม่ซื้อกางเกงให้ผมอ่าได้ไปแล้วนะคะหนึ่งคำใช่ไหมคะอ่าทีนี้ในแต่ละแม่เนี่ยให้นักเรียน คิดคำยกตัวอย่างคำนะคะให้ได้ห้าคำแล้วก็แต่งประโยคมาด้วยนะห้าคำนะคะห้าคำแต่งประโยคมาด้วยนะคะห้าคำเออยากไหมคะไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ภาษาไทยของคุณครูก็จบเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย